อันดับแรกเดี๋ยวเราไปดูกราฟUSDJPY ก่อนนั่นเองครับ ในสัปดาห์ที่แล้วผมวางแผนไว้ว่ากราฟเนี่ยจะมีโอกาสขึ้นไปที่ 149.254 แต่ว่ากราฟทำการ ลงมา test ที่แนว ต้านที่เราวางแผนไว้นะครับผมอยู่ที่ 141.797 นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ผมมองว่าถ้าอีกนิดนึงก็มีโอกาสหลุดแถวๆนี้ได้นะครับใน Time Frame Day เนาะแต่ว่าก็ต้องรู้ว่ามันจะผ่านหรือเปล่านะครับในจุดตรงนี้นะครับผมถ้าว่าไม่ผ่านก็ยังมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นแนวต้าน อดีตเป็นแนวต้านอยู่เหมือนกันนะครับผมแถวๆนี้โซนนี้นะ ผมขอ ใส่แนวต้านให้หน่อยนะครับผมนี่เป็น demand แถวๆนี้นะครับผม ก็มีโอกาสที่กราฟทองคำเนี่ยเอ้ยไม่ใช่กราฟทองคำสิ <laughs> ติดทองคำซะแล้วนะครับ กราฟ USDJPY ก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อไปได้นะครับ ถ้าไปดูDXY นะครับผมตรงนี้ก็เป็นแนว ต้านเหมือนกันนะครับผม ที่ 100 นั่นเองครับ ถ้าหลุด 100 เนี่ย กราฟ DXY ก็จะมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปได้ เพราะฉะนั้น แนวโน้ม เขาเรียกว่าแนวโน้มขา Time Frame Day นะครับ ก็ยังเป็นขาลงอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องลุ้นดูว่ามันจะ หลุด 100 หรือเปล่านะครับผม ถ้า ไม่หลุด 100 เนี่ย กราฟก็มีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปได้นะครับผม ต้องลุ้นข่าวแล้วก็ลุ้น ว่า เจ้าตัวของ DXY เนี่ยจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับผม แต่ว่าตรงนี้เริ่มมีการทิ้งไส้แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้น เห็นไหมครับว่ามีเป็น ทิ้งไส้แล้วก็เป็น pin bar แล้วก็มีโอกาสที่จะอยู่ sideway กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแถวๆนี้ไปนะครับผม ก็มีโอกาสขึ้นต่อได้นะครับอ้าวไม่ใช่ เพราะฉะนั้นผมจะให้แนวต้านต่อไปก็คือ 101.7 นะครับ ถ้ากราฟทองไม่ใช่กราฟทองคำสิถ้า ทำไมติดทองคำเนี่ย เพราะปกติเทรดทองคำหรือเปล่า นะครับ ขึ้นไปได้แล้วถ้าลงมา test ไม่ผ่านนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไปแนวต้านถัดไปนะครับผมที่ 103 นะครับ ประมาณนี้ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็ oversold ทำ เขาเรียกอะไรนะ มีโอกาสที่จะขึ้นไปได้นะครับ เพราะว่ามัน RSI 6 ของผม ยก low แล้วนะครับ แล้วตรงนี้ก็ยก low แล้วด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเรามองมุมมองนี้นะครับ ผมจะตีฟิโบนัชชีดู ฟึบ อ่ะ ประมาณนั้นนะครับผม ก็คือว่าต้องรอนะครับว่ากราฟ DXY เนี่ยจะขึ้นไป test ที่ 102 หรือเปล่านะ ตรงนี้ 102 นะครับ 102 ก็คือ 38.2 พอดีนะครับ ถ้า test แล้วผ่านนะครับ มีโอกาสขึ้นต่อได้ เพราะฉะนั้นกราฟของ USDJPY เนี่ยก็มีโอกาสที่จะขึ้นได้นะครับผม เนื่องจากเจ้าตัว USD เนี่ยมันมีโอกาสที่จะสูงขึ้นนะครับ นะ อันนี้ตรงนี้นะครับผม แล้วก็มีแนวรับสำคัญตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นลองลุ้นดูครับว่าจะ sell ตรงนี้ได้ไหม ถ้า sell ได้ก็ เอ้ย โทษทีจะ buy ได้ก็คือตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ stop loss อยู่ที่ 104 ประมาณนี้ ไปดูเจ้าตัวของกราฟ in fundamental นะครับผม ก็คือว่าถ้าจับคู่ USD กับ JPY นะครับผมเดี๋ยวผมจับคู่ให้ดูนะครับ ซ่อนปึ๊บตรงนี้นะครับผมก็แนวโน้มนะครับผม GDP ของ USD เนี่ยก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เงินเฟ้อตอนนี้เงินเฟ้อก็เท่ากันนะครับในรายเดือน แต่ว่ารายปีเนี่ยต่างกันอยู่ 0.1 เพราะนั้นถ้ามอง GDP ดีกว่า USD มีโอกาสขึ้นนะครับผม ส่วนดอกเบี้ยดีกว่าอยู่แล้วนะครับผม unemployment rate อยู่ที่ 4.2 ของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็แพ้ 1 แพ้ 2 นะครับ แต่ว่า interest rate ชนะ GDP ชนะ GDP ก็มี Service PMI 50 อันนี้แพ้คู่ๆนะครับ ประมาณกึ่งๆนะครับ แต่ว่าถ้ามอง GDP ดีกว่า เพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าจะ buy จังหวะนี้ก็มีโอกาสที่จะชนะตลาดได้อยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ข้อมูล Fundamental ก็ประมาณนี้นะครับ ที่เก็บมาเนาะผมมองว่าดอกเบี้ยดีเนี่ย ดอกเบี้ยดี แต่ว่ามันจะมีการลดดอกใช่ไหมแต่ว่าลดดอกมันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับค่าเงินนะครับ แต่ GDP ดีกว่าอันนี้ก็เป็นที่จุดน่าสนใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้น USD อาจจะมีโอกาสขึ้นได้นะครับ อันนี้ก็คาดการไว้ประมาณนี้ก่อนก็คือว่าอาจจะมา test ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงมาย่อแล้วก็ขึ้นนะครับ เป็น QM ปุ๊บปุ๊บประมาณนี้ได้นะ แต่ถ้าขึ้นมาก็ต้องขึ้นตรงนี้ก่อนลงมาประมาณนี้ เพราะฉะนั้นมันต้องชนะ ที่ 146.839 แถวๆนี้ เลขกลมๆ ไป 400 147 แล้วกัน ขึ้นมาทำได้ก็จะขึ้นไปได้นะครับ มีโอกาสขึ้นไปได้ แต่ว่าถ้าหลุดมาเลย แนวต้านถัดไป ใน time frame day ก็ ประมาณ 137 แถวๆนี้นะครับ ฉะนั้นในกราฟใครเทรด USDJPY เนี่ย ก็ลองเสี่ยงที่จะ buy ได้นะจุดนี้นะครับ